ฝีมือตกไปเยอะเลยนะ ถ่ายไม่เห็นเหมือนตัวจริงน้องเขาเลย ตัวจริง น้องเขาสวยกว่าตั้งเยอะ
แดม แดมมาแล้วแดม
แป๊บนึงพี่เดี๋ยวลงไป สวัสดีพี่
อ่ะ
เป็นไงบ้างอะไม่เจอกันนานเลยเนี่ย
สบายดี มึงอะเป็นไง
ช่วงนี้งานล้นมือเลยพี่เมื่อกี้ยังนั่งตัดต่องานอยู่เลยอะ ลูกค้ามันก็ทวงงานอยู่ประจำเลย ไม่มีเวลาพักเลยวะช่วงเนี้ย
เอานะ ดีอยู่ไม่มีงาน ทอง นี่แดมรุ่นน้องที่มหาลัยพี่
สวัสดีค่ะพี่แดม
สวัสดีครับ
แดม นี่ทอง เด็กคนใหม่ในสังกัดกูเอง
เหรอ เอ๊ะ คนเดียวกับในรูปปะเนี่ย
ใช่คนเดียวกันเนี่ย
เฮ้ยจริงปะเนี่ยช่วงนี้ไม่ค่อยมีงานเหรอ
อ้าวทำไมอ่ะ
ฝีมือตกไปเยอะเลยนะ ถ่ายไม่เห็นเหมือนตัวจริงน้องเขาเลย ตัวจริง น้องเขาสวยกว่าตั้งเยอะ
โอ้ยแดม มึงนี่ไม่เคยเปลี่ยนเลยนะ มึงหยอดน้องเขาอย่างเดียวกูไม่ว่านี่มึงแทงกูด้วยนะเนี่ย
เรื่องจริงไหมล่ะ
นี่ทองอย่าไปฟังมันเยอะพี่พาเด็กมาอีกคนแม่งพูดอย่างนี้หมดอ่ะ
เฮ้ย ไม่ได้ชมทุกคน พี่พูดจริงๆนะครับ น้องทองสวยมากนะครับ วันนี้พร้อมไหมครับ
พร้อมอะไรคะ
ก็ วันนี้ก็ทดสอบบทนะครับ
ไอ้แดม น้องคนนี้กูขอได้ปะวะ มึงอย่าทำอะไรน้องมันเลย น้องมันยังใหม่มากเลยว่ะสดๆซิงๆเลยมึงเดี๋ยวน้องขวัญเสียหมด
พี่เป็นอะไรเนี่ย คิดอะไรไปไกล ผมก็แค่จะเข้าบทกับน้องเขาเฉยๆไม่ได้คิดทำอะไรสักหน่อย ถ้าน้องเขาไม่ยอมนะ
เฮ้ยเฮ้ยเฮ้ย ยอมไม่ยอมอีกเรื่องดิวะ ไอ้แดม มึงเป็นมืออาชีพอะดิ มึงเป็นผู้กำกับอะฟันนักแสดงตัวเองอะเสียระบบหมดนะเว้ย
ก็ผมเป็นผู้กำกับไง ยังไงผมก็ต้องควบคุมทุกเรื่องอยู่แล้ว พี่เป็นแค่เอเย่นส่งเด็กพี่ก็ทำหน้าที่พี่ไปดิวะ เด็กมาถึงมือผมแล้ว ผมจะทำอะไรก็ได้ โอเคนะ